ค่ะตัวอย่างการทำใบงาน 1.1 นะคะ 1.1 เขียน ในรูปร้อยละและเปอร์เซ็นต์นะคะ 20 ส่วนร้อยก็คือ คิดเป็นร้อยละ 20 นะคะ ให้ดูตรงนี้นะคะ หรือ 20 เปอร์เซ็นต์ 72 ส่วนร้อยนะคะ คิดเป็นร้อยละ 72 หรือ 72 เปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้คือตัวอย่าง ต่อไปตอนที่ 2 ข้อที่ 2 นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน 42% นะคะ ก็เขียนเป็น 42 ส่วน 100 นะคะ ร้อยละ 37 ก็คือ 37 ส่วน 100 เขียนแค่นี้พอนะคะ ข้อที่ 2 ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 จงเขียนร้อยละให้อยู่ในรูปของเศษส่วน อันนี้ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ค่ะ 25% ก็คือ 25 ส่วน 100 นะคะ ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เศษส่วนอย่างต่ำ เพราะฉะนั้น 25 หาร 1 ได้ 25 หารตัวเองได้ 25 25 หาร 100 ได้ 4 คำตอบข้อนี้คือ 1 ส่วน 4 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 ตัวนี้ติดเปอร์เซ็นต์ไว้ก่อนนะคะ เรามาหาตัวที่เป็นทศนิยมก่อน ทศนิยมนะคะ 1 ตำแหน่ง คือส่วน 10 นะคะ แสดงว่าเราจะต้องแปลงให้เป็นส่วนตัวส่วนก่อน 2 ตำแหน่ง ส่วนร้อยนะคะ 3 ตำแหน่ง ส่วนพัน นะคะ ส่วนพัน เพราะฉะนั้นตัวนี้กี่ตำแหน่งนับจากศูนย์เลยนับจากตัวท้ายเลย 1 2 3 3 ตำแหน่งนะคะ 3 ตำแหน่งก็จะกลายเป็น 2 ส่วน 1,000 นะ 2 ส่วน 1,000 เปอร์เซ็นต์ติดไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเรามาแปลงเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ก็คือส่วนอีก 100 นะคะ เพราะฉะนั้นส่วนเริ่มต้นคือส่วนพันและคูณเข้าไปอีก 100 ก็คือส่วนอีก 100 นะคะ ก็จะกลายเป็น 2 ส่วนพัน แล้วก็ศูนย์อีก 2 ตัว กลายเป็น 2 ส่วนแสน 2 ส่วนแสน เอา 2 หารตัวเองได้ 1 2 หาร 1 แสนก็ได้ 50,000 คำตอบข้อนี้นะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือ 1 ส่วน 50,000 นะคะ นี่คือข้อที่ 2 ต่อไปข้อที่4นะคะ ข้อที่4เป็นเศษคะนะคะ เป็นเศษคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเศษคะเมื่อไหร่จับ1กับ5คูณกันก่อนนะคะ เอาตัวข้างหน้าคูณกับตัวส่วนก่อน1กับ5คูณกันได้5แล้วบวกตัวเศษอีก4กลายเป็น9ส่วน5เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ยังไม่หลุดนะคะ เพราะเราแปลงตัวที่เป็น เศษเกินก่อนนะคะ หรือเศษค้าก่อนให้เป็นเศษเกินก่อนยังติดเปอร์เซ็นต์อยู่นะคะ ต่อไปมาแปลงเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ก็คือส่วนร้อย เพราะฉะนั้นของเดิมมี5ส่วนร้อยก็คูณร้อยเข้าไปเลยนะคะ ก็จะกลายเป็น9ส่วน500นะคะ9ส่วน500ไม่มีเลขอะไรหารได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ9ส่วน500นะคะอันนี้เป็นแนวทางในการทำใบงานนะคะ เดี๋ยวลองทำดูนะคะ